vi yeah. thiên uh, trung tâm là hoạt động là trong lĩnh vực khoa học các cái uh, yeah. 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 này thực lập với mục đích là để mời các nhà khoa học ở trên thế giới về Việt Nam để họ

và cũng có thể rút ngắn được các cái khoảng thời gian di chuyển từ nước này đến khác và cũng như khoảng cách và tài chính để phải bỏ ra khoản tiền lớn để có thể tiếp cận với những cái kiến thức khoa học mới nhất của thế giới bên ngoài. À, Chưa hai người, của Việt Nam rút mềm mềm sẵn mát khao thứng rương của mà lồng

นักวิทยาศาสตร์ของเวียดนามสามารถเข้าถึงแล้วก็เรียนรู้จากนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกได้ดีเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์ที่สามารถที่จะรวบรวมผู้คนที่อยู่ในแวดวงนี้มาอย่างที่นี่ในยุทาเน้นหอหอักยุทอย่างในการพัฒน์ถึงเขาเพื่อที่จะให้ช่วยให้ไม่ถือว่าพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ของประเทศเวียดนามนได้มีการพัฒนาเร็วขึ้น À, rồi, thì em sẽ nói cho cái công trình này thì à, kiến... phút phàn, kiểu này. Dạ. À, dạ. cái tin phụ về cái công trình uh, này. Cái kiến trúc ở đây thì nó được thiết kế bởi, giáo... à, bởi kiến trúc sư François Lloyd à, cái cái à, án ở này ờ ออกแบบโดย cái này มิรูฟรานคอสมิรูคนชาวฝรั่งเศสองคการสตูดิโอต่าิงกับผมเขามีสตูดิโออยู่ที่สิงคโปร์ที่องค์์เอ้อ่นี้องแบบติดเต้นี้นี้ม่อน้นีไต่อนห้นี้ต่อนี้นี้ต่อนี้น่้ แดี๋ยวก็กลุ่มเมาไป่ใช่ทางเยออก็คือเหมือนกับเสาวนี่มันก็เหมือนกับไอ้สีเดียวกันกับต้นมะพร้าวใช่ไหมฮะมันกลุ่มเกินกันอย่างผมว่าที่ก๊กกบอกนิ่วเดี๋ยวยานละผมว่าย้มเยอะแค่ใช่ทางเยอจะเห็นได้ว่ามีเสาเยอะนี่มันก็เหมือนกับไอ้ต้นมะพร้าวที่ผูกเสียงรายกันนี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือผนังนี่เป็นวัสดุที่ของจังหวัดบีบี và okay. bức tường này nó như là một cái tấm gương mà phản chiến nó nghĩa là cha mình cái nhìn cái cảm giác là nó nối thẳng như thế này nó không có bị cảm mọi bức tường nhìn hàng dừa chỉ có thể đứng giống này, này chị nhìn chị thấy Đấy mình thấy hàng dừa nó đi thẳng ra sau lên luôn cho nó à, không bị nhưng mà để được điều như thế thì các cái tấm đá này nó có các kích thước khác nhau lớn là vừa nó vừa và nhỏ nhất Nó có 3 các thước khác nhau là sự ởการออกแบบ panel ý này ก็เหมือนกับว่าเป็นกระจกสะท้อนนะคะมันจะมองว่าต้นมะพร้าวที่สะท้อนมาที่นี่มันเป็นอันึ่งเดียวกันเนี่ยจะสังเกตได้ว่าขนาดของแผ่นนี่มันจะเป็นขนาดที่ไม่เท่ากันอาจจะเล็กกลางใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนักศึกษาค่ะนี่เาเรียนหังอยูนเรียนก็ม่ท้องก็ไม่ขัดกับกับตัว bức เลยคือเหมือนกับต้นมะพร้าวนี่มันก็ยังต่อเนื่องกันอ่ะมันไม่ได้ถูกบดบังจากผนัง แล้วก,ก,ก,นนก็จะมา,อ,อ,บบาอักเกา็ตกระเบื้องนี่มีความลดต,ต่างกันเพื่อที่จะไม่ให้มันดูว่าเป็นอะไรที่ก่อสร้างต้นมะพร้าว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 ดีมันอ้อมเป็นวงกลมเลยใช่ไหมคะคือมันไม่ได้ผนังไม่ได้เป็นอุปสรรคที่ทําให้ต้นมะพร้าวถูกบดบงัง คือพอที่วันไหนผมแบบะค่หันกลก็เห็ีเเวลาเรามายืนในมุมนี้นะเราก็จะเห็นว่าเห็นไหมฮะต้นมะขามไอสาวอะสาวสาวเรียงลายยิงลายยิงลายยิงลาย,ลาย,ลายแล้วมันก็ยิงลายต่อเนื่องไปแบบเวลาที่น้ำเออขึ้นเต็มน,นี่มันเหมือนแผ่นกระจกที่สะท้อนภาพของอาคารลงไปในน้ำเราจะเห็นตัวอาคารที่อยู่ในน้ำเป็นภาพที่สวยงามมาก ท่อย่าคาที่ตัวอาคาร่เปนตาคาี่เปตัวอาคเป็นตัวอาารที่เป็นัอทนาคหรทอ่เป็อาเป็นัารีปนอาคเปาัอาา่เนอาคารเป็นตัวอาไารี่เป็นตัวอารีเปาคารี่เป็นาารี่เป็นตาคี่เป็นเัวอาคาี่ป็ตา่เป็นตัอาคารีอาคา่เป็นตาี่เป็นตัวอี่เป็นอาคารท่เัวาเป็นัาคาีเ็นวอาเนตั่เอาางเปาเนา่เห็นวอเนเป็นสองเป็นาคะเอ เวลาภาพที่มองหนึ่งเสาเป็นสองสาแล้วในขณะเดียวกันมันก็เหมือนเรา,าภาพเนี่ยที่เรามองเห็นมันก็เหมือนเรา,เรากําลังเปิดสมุดหรือหนังสือทีละหน้าทีละหน้าโครงการที่นี่เนี่ยสร้างมาเป็นเวลาเก้าปีแล้วปีทปี่ปีหน้านี่ก็จะเป็นปีที่สิบที่เราจะสองสิบปีแต่ว่า,าเราจะเห็นได้ว่าเวลาผ่านไปก็ไม่ได้ทําให้อาคารมันเปลี่ยนแปลงมากเพราะว่ามันสีเราไม่ได้ เราไม่ได้ทาสีมันก็เลยคงเกินกับธรรมชาตินำผ้าเข้าไปในหัวจุดแล้วหังห้องประชุมอันนี้เป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของอของของศูนย์วิทยาศาสตร์นี้ยระสุนเยอะๆสาได้อยคนที่นี่ก็คือไอ้สามารถไอ้เข้าร่วมประชุมได้สูงสุดสามร้อยคน นักว <ừ. S 2> ิทาศาสตร์ à, จากประเทศต่างๆถ้ามาร่วมงานก็จะมาเป็นที่นี่และหนึ่งเดียวกันเที่งนี่เป็นเทียนี่ที่ได้รับการต้อนรับบรรดาผู้เชี่ยวชาญหรือนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลถึงไมี่ค16คน16คนที่ได้ที่ผ่านการได้รับรางวัลโนเบลมาแล้ว นกจานี้่ยงินอกจากนั้นก็ยังมีคนที่ได้รับรางวัลเหมือนกับฟิวหรือดีรักอะไรที่นี้สามารถประชุมออนไลน์ไปทั่วโลกได้อันนี้เป็นอักษรประจำชาติอักษรเสียอักษรแรก của quốc gia Việt Nam sử dụng ký tự Latin tinh chuyển từ chữ Hán Nôm qua ký tự Latin tinh à, thì ý... phiên can chuyển trả chữ Hán Nôm nè Hán Nôm mà Hán Nôm thành chữ Hán Nôm thành chữ Latin Nôm thành chữ Hán Nôm ký chữ Hán Nôm ký chữ Latin tự thành chữ Latin Nôm thành chữ Hán Nôm thành chữ Latin Latin Ni có cửa chạm hán nôm mà bên lát uh, lính nước mặn làng sông nước mặn làng sông làng sông nhà kênh nhà thờ làng sông tại à. xã phước thuận Thì phước thuận trong bà bình định ban gia sứ của người hai người bồ đào nha và tây ban nha đó, họ tới thì họ thấy họ bảo là người việt nam là phải các chủ quốc ngữ à. không sử dụng chữ ที่นั่นมีบาดหลวงที่เป็นชาวเป็นฝรั่งเศสนะเออไม่ใช่โปรตุเกสโปรตุเกสแล้วก็ฝรั่งเศสก็เลยบอกว่าคนเวียดนามนี่จะต้องมีอักษรของตัวเองก็เลยช่วยกันค้นคิดแล้วก็ทำสร้างเอกสารจุตจต้นนึกวาอิทิ k จุติตนึกันละแดอนสิกคือคือทุกๆุกสองปีก็จะมีนักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกมา ร่วมประชุมที่นี่เพราะฉะนั้นไอ้ผู้นําประเทศเนี่ยในปีนี้2018อันนี้ท่านประธานาธิบดีเจเดกว้างปีนี้ก็มาร่วมแล้วก็อันนี้ก็เป็นปีที่ท่านเจเดีกวางก็ยังก็ยังมาร่วมกนะฮนก็คือปีสี่ขึ้2นั่งนันแหละนั่นแหลสก่านยอมจุ่มยในวบกยาศาสตรล้องของทคกนโลยนี่ต่แกจม เป็นรูปหล่อของท่านอไตายซึ่งทางกระทรวงวิทยาศาสตร์เป็นมอบให้สถาบันเก็เพื่อที่จะให้แสดงให้เห็นว่าความสนใจในทางวิทยาศาสตร์ให้ปรากฏทั่วโลกอันนี้นี่เป็นทิศตะวันออกก็คือเป็นทิศที่มุ่งไปทางทะเลเนี่ย ตรงนั้นก็คือทางตาเะลย่ียัดบิ๊กคือ,เ,อเวลามีการประชุมอตอนห้ามก็จะมีการาดินเนอร์ก็จะจัดที่สนามยญ้าตรงนี้แหละ<วา>อัอยยน,นนี้ก็คือตรงช่วงที่แบบแ ให้บริการเรืออ่องอาหารคนที่มาไปดูอะไรอย่างเงี้ยก็มันใช้สถานที่ตรงนี้นะคุณบรรจารย์ทำอะไรตั้งแต่ห้องนี้แล้วก็จอใหญ่ถึงแค่ตลาดกลางตรงตามตัวรถมันสำหรับตรงนี้อันนี้ก็คือเป็น การแสดงภาพในช่วงที่มีกิจกรรมที่นี่ที่แสดงไว้ให้ได้ชมได้นของยยจันอนี่ก็คือท่านจันทังบอนประธานลงดอง g hành ้ ớ i ông thì lúc nào cũng có phu nhân là Lê Kim Ngọc คนที่เคียงข้างท่านตลอดเวลาก็คือท่าน Lê Kim NgọcLê Kim Ngọc ปัจจุบันเป็นประธานของสนกเตายงูตดกเแเอ่อา อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการที่ไปให้ความช่วยเหลือสนับสนุนกิจกรรมของเด็กๆในสิ่นทุรกันดารันฟีมันงอกฟ้า่ต่าน้นแล้วก็อาจจะฝึกอาชีพให้ทำในบาเก็ตหรือไม่ถูอว่าฝึกอาชีพต่างๆมมลวจาหงไหนหล่งมกหบ่รคนควาทิาห่นนว้รห่นค้นทยหงวิทยาศ กล oh. หอมเหอกองทุนที่ให้การที่ที่ทางใสสำบันได้รับการที่เหลือก็คือมาจากคําว่าสมาคมวิทยาศาสตร์พบปะคือการพบปะของหอ่สมาชิกสมาคมวิทยาศาสตร์เป็นด็อกเตอร์ที่ศาสตราจารย์ ที่เป็นเพื่อนสนิทของไอ้ท่านจันเทิงวันนะอันนี้ก็คือไอ้เจอยู่หอยู่ได้เนี่ยแบบองค์จิตจุติมเลยมีการในหมายถึงว่าวิจัยเกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์และการฝึกอบรมในสาขาต่างๆอันนี้ก็คือจะอยู่ภายใต้ของสมาคมนี้อีกทีนึ่งอย่างเงี้ยก็เป็นหลักบริบทหลักเลยโยชิโนอาจจะมีเรื่องของอันนี้ก็คือเป็นภาพผู้ผู้นำประเทศมาเยี่ยมสถาบัน và đây là hình ảnh của 16 giáo sư giải Nobel đã đến tham dự hội nghị thì ông này là mới tới ngày 10 tháng 7 dự hội nghị đây ngày 10 tháng 7 năm 2022 mới nhất được biết anh ấy cũng sự... đài... là bản thầy nóc kiến tạo của quốc này đi đây mà đi em lắm chuyện như thế và con lắc sụt xưng xưng mà này anh ấy xưng ở สนับสนุนที่ค่อนข้างมีอิทธิพลนะครับอันนี้รูปแบบของการกอขอตั้งสถาบันนี้นี่มันมาจากหมายถึงว่าอ,อิทธิพลที่มีการขอตั้งในฝรั่งเศสมากอ่อนถาจว่าการได้ ทุ่งนี่มันมีการพัฒนาอย่างไรทุ่งที่มันมีการพัฒนาอย่างไรนุ่งที่นันมีการนัฒนาอย่างตรให ผู้คนเด็กๆหรือคนรุ <t <t ่นใหม่ๆได้มีโอกาสสุดๆศูนอย์นี้นี่ก็คือไอศไอศูนย์กลางวิทยาศาสตร์อันนี้นี่ก็คือมีงบประมาณของทางรัฐบาลที่มีส่วนให้กับการสอนวิทยาศาสตรเพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งนี้ก็คือทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นคนเป็นคนที่